สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ วันนี้น้องไอเดียนะคะ ก็พาทุกคนนะคะมาปลูกหญ้านะคะ ทุกคน ปลูกหญ้าที่ใหม่นะคะ อยู่ที่หลังโรงงานเบทาโกนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะน้องสมัย
ดีค่ะ
<laughs> บรรยากาศแบบ น่าอยู่มากเลยนะคะ ทุกคนท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งเบามากเลยนะคะ
ไปเก็บเอาตรงที่มันเททิ้งอ่ะ
ทุกคน
เพราะว่ามันจะเกิดพร้อมกันเยอะ
ดูค่ะ
เอาเอาวานวาน
บรรยากาศน่าอยู่มากเลยนะคะ
เดี๋ยวหน่อย
ทุกคน ไม่แน่นะคะ คุณสามีก็อาจจะพาออกมาอยู่ ตรงที่แห่งนี้นะคะ ทุกคน <laughs> วางแผนไว้นะคะ อาจจะมาสร้างบ้านอยู่แถวๆนี้นะคะ ทุกคน <laughs> ตอนนี้คือมาปลูกต้นไม้แล้วก็มาหว่านหญ้าให้วัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้นะคะ ที่เราปลูกไว้ว่า ตายหรือยังนะคะ <laughs> แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหน้าฝนนะคะ ก็คงอาจจะยังไม่ตายหรอกนะคะ เพราะว่าเราก็รดน้ำก่อนปลูก อยู่นะคะ
เพราะอยากรู้หรอ
พ่อลุงสวัสดีค่ะ
ลูกสาวเท่
พ่อลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดี
จ้า อันนี้เป็นต้นยางนานะคะ ต้นยางนาปลูกไว้เดี๋ยวเอาไปหาซื้ออันเอียงก่อเสื้อเฮ็ดติค่ะ เมื่อวานเนาะพ่อลุงเนาะ อันนี้คือพ่อลุงนะคะพ่อลุงเพิ่นเบิ่งไว้ให้ เพราะว่าบ่ค่อยบ่ค่อยได้พากันมาเนาะค่ะ
สถานที่ได้ได้ละยา
กำลังมาเบิ่งสำรวจต้นไม้อยู่ค่ะ
สถานที่ได้ละยา
โอ้ยมันเท่
เชื่อที่เป็นกว่าเว้ย
ต้นยางนาค่ะพี่น้อง ต้นยางนาจ้า ต่อไปก็สิมีสวนเฮ็ดไว้กินเองนะคะ ทุกคน อันนี้ก็มีแห้งบ้างนะคะ นี่
ผู้ปอบบ้านหาลูกสาวบ้านก่อน
ยางนาแห้งแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีใบใหม่อยู่ อันนี้ต้นยางนาสวยแล้วค่ะ ทุกคนนี่นะคะกำลังผลิใบสวยงามเลยค่ะ ขอให้หนูเติบโตมาอย่างสวยงามนะคะ สวยมากค่ะต้นนี้ทุกคนกำลังเติบโตนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ น้องเดีย น้องเดีย บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยน้องเดีย ค่ะ ฝากอะไรคะ
ตาด
ดิน
ู
อ่ะ น้องเดียหวานแล้วใช่ไหมคะ โอเค ไป น้องเดียไปหาพี่ไม้ ไปหวานกับพี่ไม้นะคะ วันนี้เราก็มาปลูกหญ้าค่ะทุกคน
ทำคอนเทนต์ครับ
โอ้ อุ้ยต้นอันนี้สวยมากเลยเธอ เติบโตแล้ว ต้นอะไรนะ เธอ ประดู่นะคะ ทุกคนต้นประดู่นะคะ อุ้ยสวยมาก ทำไมต้นนี้สวยจังเลย บรรยากาศน่าอยู่มากเลยนะคะ ทุกคน มีนก มี
เวียนมา คือวนวนเราเวียนทางไหนเนาะ
เฮ้ยผมหูจักว่าหน้าเอาพี่ทำเนี่ย
อ้าว ใครมา
มาตบจังหวะซื่อๆเด้
อ๋อ น้าสีมานะคะ ผู้ช่วยเลี้ยงวัวนะคะ ทุกคน ต่อไปน้าสีจะเอาสีใดมาเกี่ยวหญ้าอยู่พี่แหละ <laughs> เพราะว่าปลูกไว้เยอะแล้วนะคะ นี่ ไม่น่าจะพอนะคะ เดี๋ยวได้ไปซื้อมาใหม่นะคะ
ไว้เยอะแต่ว่าเพิ่งหวานนะครับ
<laughs> ก็รออีกกี่เดือนค่ะ หลายเดือนอยู่นะคะ อุ้ย อุ้ยต้นอันนี้สวยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา นั่งสมาธิใต้ต้นอันนี้ <laughs> ใต้ต้นประดู่นะคะ ทุกคน ต้นไม้ของพระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ ต้นประดู่นะคะ ทุกคน โอ้ อันนี้กลายเป็นต้นอันนั้นแล้วนะนี่ อันนี้ไม่ใช่ประดู่แล้วเธอ อันนี้ต้นพยุงนะนี่ ต้นพยุง ก็เติบโตแล้วนะ ต้นพยุงสวยอยู่
ตรงนั้นเธอหวานยังไง ไม่ มันหวานเสียงไหม
อ๋อ ส่วนต้นสักน่าจะตายแล้วนะคะ ทุกคนตรงนู้นค่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็นพืชกินได้ของน้องสมายเขาปลูกไว้นะคะ ต้นลำไยไม้ต้นอันนี้เธอใบแห้งแล้วว่า
เอาน้ำมาลดหน่อย
ฝนตกอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาน่าจะเป็นที่แบบว่า
แต่ว่ามันก็ดีนะ อุ้ยแต่ว่าอันนี้ต้นหมากไหนต้นหมากไฟ
เขาเรียกว่าอะไรนะ แดดแรงมากอะ แล้วเขาก็เลยไหม้
ในต้นหมากไฟ
ไหน
ต้นหมากไฟตายละ
อันนี้แต่ยอดเขาเขาเจริญเติบโตอยู่เธอ
อุ้ยตอนแรกต้นเล็กๆนะ
อันนี้ต้นอะไรนะ แนะนำหน่อยค่ะ
มะไฟหรือเปล่า
ฮะ
มะไฟเหรอ
ต้นมะไฟเหรอ ก็จำไม่ได้ค่ะ <laughs>
อุ้ยอันอันนั้นอะไร ไม่ลำไยมั้ง
เธอแต่ต้นนี้ตายแล้วมันมีลำไยกับมะไฟที่เธอเอามาปลูกอะ
อุ้ย
ต้นอะไรนะ
อันนั้น มะไฟ ใช่ไหม
เออน่าจะตายแล้วอ่ะ
อยากกินแหมชอบมะไฟ อันนี้น่าจะลำไยไหทองคำเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นไอดอลเลยค่ะอันนั้นไอดอล
ไป อืม ไอดอล ไปดูส้มโอเธอดิ เธอว่าจะไปซื้อทุเรียนไม่ใช่หรอ
อันอันนี้อะไรนะ บักกระทกลกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ของฉันเอง
สวรสอุ้ยหนูจะกินด้วยอร่อย
เสาวรสนะคะ อันนี้เสาวรสค่ะ กำลังสวยงามมากเลย
ไม่อันนี้หรือว่ามาไฟวะ
เสาวรสสีม่วงนะคะทุกคน เดี๋ยวรอมาทำ
เร็วเร็วผู้ชายผู้ชายพอแล้วพ
ฮายฮาย
อ่ะน้องไม้มาปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
น้องเดียน้องเดียมาปิดคลิปกับพี่ไม้หน่อยค่ะ
กดแชร์กด
สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องสมายและน้องไอเดียด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ ไอเดีย ไอเดียบ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ น้องเดีย น้องเดียบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ
พอจะไปหวานที่เดิม